อุ่มไผ่ แฟมมิลี่สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มื้อนี้กะพาพี่น้องมาดักกุ้งครับผมคือเก่า นะ พาท่านผู้ชมมาดักกุ้งนะครับ แต่ว่าวันนี้ มีเหยื่อสูตรใหม่นะครับนะ เหยื่อผมที่ผมดักมื้อนี้กะ เป็นลำคั่วอ่อนนะครับ แล้วก็ หัวหันปลาดุกนะหัวหันปลาดุกเล็กแล้วก็ อ่าโอวัลตินโอวัลตินผงพี่น้อง ลองเบิ่งเห็นอันข้าเจ้าเอ็ดก็เลยเอามาลองเบิ่งอ่ะโอเคครับ ตอนเอ็ดผมมีเอ็ดเธอเบิ่งได้เพราะว่า กองผมแบตเมิดผมซาร์จแบตกองไว้ทั้งสามก้อนเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวเธอหน้าถ้ามันเท่าดีเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งโอเคครับไปไปดักด้วยกันครับ มา เหมือนเดิมครับ มุ้งก็มีห้าอันนะครับนะ มีมุ้งดักกุ้งห้าอัน ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเหยื่อสูตรใหม่ไปเรื่อยๆว่ามันว่าสูตรเริ่มมันละเฮาดี อ่ะ ลองดูครับ สูตรเริ่มมันเฮาดีก็จังดัก มัน เอาเนี้เอานอนไม่ได้พี่น้อง เพราะว่า กุ้งแต่ละมองมันก็กิน มันกินอาหารบ่คือกัน นะมันกินอาหารไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่พื้นที่ เอ้า อืม ผมดักจมเลยพี่น้องเด้อ ผมดักจมนะครับนะ ผมไม่ได้ดักลอย ลองดูครับ ลองเบิ่งหลายๆแบบพี่น้อง ลองดูหลายๆแบบ ว่าแบบไหนมันจะเข้าดีนะครับ แต่ว่า ดักลอยนี่ผมยังไม่ได้ดักจากเธอ เดี๋ยวผมจะขอ ขอใส่สูตรเนี่ย ดักจมไปหลายๆสูตรเบิ่งก่อน แล้วก็จังมาดักดักลอย อ่ะโอเคครับไป อันต่อไป อันที่สองครับนะ อันที่สองดักตรงไหนดีเนาะ เดี๋ยวหาทำเลดีๆก่อนครับ ดักตรงนี้แล้วกัน ลองดู มันจะเป็นยังไง ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็มัดเชือก มัดไว้นะครับ มัดไว้ นี่ เรียบร้อยครับ อันที่สอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ไป อันต่อไปครับ อุ้ย สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มา ถึงเวลาของเราที่จะมาดูมุ้งดักกุ้งแล้วครับ มันมาในเด้อ ปูเด้อยาเด้อ อันแรกครับนี่ อันแรกที่ซื้อให้เบิ่งต้นคลิปนั่นล่ะ โอ้ย ผมก็ซื้อให้เบิ่งขวัญเนาะ <laughs> ลืม มา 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 กับเหยื่อสูตรใหม่ครับ จะเป็นยังไง เหยื่อสูตรใหม่ กับเหยื่อสูตรใหม่ครับ โอ้ ป่าบูเฮาอีกแล้วพี่น้อง พี่บูเข้าอีกแล้วครับ พี่บู ว้าว โอ้โห กุ้ง โอ้โห ดู สุดยอด สุดยอด เอาไป หลังต่อไปพี่น้อง หลังต่อไป ลุ้นอันต่อไปครับ ลุ้นอันต่อไป โอ้ ถือว่าเข้าเยอะนะครับเนี่ย สุดยอด สุดยอด มา อันที่สองครับ อันที่สอง อันที่สอง อันที่สองดักตรงไหนเนาะ เมื่อวานเนาะ น่าจะตรงนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงนี้จริงๆด้วยครับ นี่ไง มาลุ้นไปด้วยกันครับ เหยื่อสูตรใหม่เป็นยังไงเนาะ โอ้โห บอกได้คำเดียวครับว่า หมาน <laughs> เหยื่อสูตรใหม่ครับดู โอ้โห ดูครับ ดู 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 แม่ มันสุดยอดจริงๆ ดูครับท่านผู้ชม อ่ะ โอเค ไป อันต่อไป มา อันที่สามครับ อันที่สาม ที่สามดักตรงไหนวะ ที่สาม ที่สาม อ้าว อ๋อ เจอแล้วครับ มาลุ้นกับเหยื่อสูตรใหม่ ทำดีๆก่อนครับ เดี๋ยวหมูขาด เดี๋ยวขาด โอ้โห พี่บูเข้าอีกแล้วครับ พี่บู อื้อหือ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ไป มา อันที่สี่ครับ อันที่สี่ ดักตรงไหนเนาะ จำไม่ค่อยได้ อันที่สี่ อืม มีเหมียนมองนี้ได้นี่ ตรงไหนวะ หาไม่เจอครับ โอ้ เจอแล้วนี่ นะลุ้นไปด้วยกันครับ ปลาบูเข้าอีกแล้วนะ อืม ปลาบูสามตัวแล้วพี่น้องเลย ปลาบูเนี่ยตัวกินกุ้งเลยนะครับ ผมจะบอกให้ ดูครับ ดูท้องมันนะ ดูท้องมัน <laughs> เอา อันนี้ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับ โอเค มา อันสุดท้ายพี่น้องอยู่นี่ล่ะ ลุ้นไปด้วยกันครับ อันสุดท้ายครับ นี่ ได้อยู่นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับ ดูครับ นี่ นี่คือกุ้งกับปลานะครับ ปลาบูสามตัว เดี๋ยวเก็บปลาบูเอาก่อน กุ้ง ปลาบูสามตัวนะครับ กับเหยื่อสูตรใหม่นะ เหยื่อสูตรใหม่นะครับ อาจจะเก่าคนอื่นแต่ใหม่ผมก็ได้นะ เพราะว่าผมเพิ่งลองทำครั้งแรกนะครับ กับเหยื่อสูตรนี้นะ นี่ ดูครับ มุ้งห้าอันนะ โอ้โห ดูครับ สดสดครับผม นี่ สดสด โอเคครับ เยี่ยมกับเหยื่อ รำคั่วอ่อน หัวหันปลาดุกเล็ก แล้วก็ ทีเด็ด โอวัลติน ที่เด็ดพี่น้องโอวัลตินมันหอม กุ้งนี่มันมักอย่างหอมๆที่ มันฉีดเข้าไปเลยได้ มันหอมเลยอ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ